สวัสดีครับ พวกเรากลุ่ม Solutions นะครับ ผมนายประสงค์คุณปัญญาครับ
ผมนายสมจิตสายตีครับ
วันนี้นะครับพวกเราได้มาลงพื้นที่นะครับ พื้นที่ที่มีการปลูกเห็ดฟางกองเตี้ยนะครับ วันนี้พวกเราจะมาสอบถามผู้เชี่ยวชาญที่ปลูกเห็ดฟางกองเตี้ยนะครับ
ตอนนี้เรามาอยู่ที่ครับบ้านเลขที่ เก้าสิบเอ็ด นะครับตำบลบ้านค้ออำเภอโนนสังจังหวัดหนองบัวลำพูนะครับ
สำหรับผู้เชี่ยวชาญที่เราจะมาถามวิธีการปลูกเห็ดฟางนะครับ คือแม่โก้รัตนาปัชชาเขียวนะครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับแม่คุณแม่ชื่อว่าหยังครับ
ชื่อแม่โก้
แม่โกอ๋อครับ คืออั่นขอเว้าเป็นภาษาอีสานบ้านเฮานะครับ คือมื้อนี้อั่นพวกผมนักศึกษาของมหาลัยขอนแก่นวิทยาเขตหนองคายนะครับ ว่าจะมาสอบถามความรู้เกี่ยวกับการปลูกเห็ดฟางกองเตี้ยเฮานี่ครับ ว่าถามเรื่องขั้นตอนขั้นตอนการปลูก มีหยังแหน่แล้วก็ราคาราคานี่แพงปานใดทุกมื้อนี้แล้วก็พวกอากาศหรือแสงแดดต่างๆนี่ มันเกี่ยวข้องกับการปลูกเห็ดฟางบ่แล้วก็พวกงบประมาณในการลงทุนนี่ประมาณจั่งใดนี่ครับ
อ๋อ เริ่มต้นเลยเนาะ
ครับ
เริ่มต้นตั้งแต่วัสดุ วัสดุก็สิมีขี้มัน มีผ้ายาง เชื้อเห็ด มีปุ๋ย มีปุ๋ยคอก นี่ล่ะเป็นส่วนประกอบ
อ๋อ
บัดนี้ก็การเตรียมแปลง แปลงก็ประมาณสองเมตร สองเมตรห้าสิบ
ครับ
เหยียบไปเจ็ดก้อน
เก็บก้อน
เจ็ดก้อน บัดนี้ก็อิหยังล่ะ จั่งใดล่ะ โอ๊ย
เก็บก้อนนี่เก็บก้อนนี่ เฮาเฮาแล้วแต่อากาศบ่ครับความห่างของก้อนนี่ไหมครับ
เจ็ดก้อน ความห่างของก้อน อากาศร้อนก็ห่าง อากาศหนาวก็ประมาณ
อืม
ส่ำส่ำนี้ส่ำนี้
เพื่อควบคุมอุณหภูมิในการออกดอกเห็ดแม่นบ่ครับ
ก็มันจะได้อุ่นอุ่นค่ะถ้าห่างแรงมันจะเย็น
อืม
มันจะบ่ปานใด ก็
ครับ
อุณหภูมิก็สิบ่ได้ ก็สิบ่เกิดเห็ดดี เฉพาะหน้าหนาว คันหน้าร้อนก็เหยียบห่างออก
ครับผม
ประมาณ
อืม
แต่ว่ากำหนดของความห่างก็ประมาณสิบเซน
สิบเซน
สิบเซน ขอบแปลง ระหว่างแปลง ระหว่างก้อน
อืม
ก็สิบเซน กำหนดมาสิบเซน แต่ว่าเราก็ปรับปรุงเอาว่าเราสิหน้าใดเป็นหน้าร้อน หน้าหนาว หน้าฝนจั่งซี้ก็ ปรับปรุงไปเรื่อยเรื่อย
ครับ
คือว่าอากาศส่ำนี้สิเฮ็ดส่ำใด แปลงส่ำใดก็มีอีก มันมีสามฤดู
ครับ
ถ้าร้อนหลายก็เฮ็ดห่างออก นำขอบแปลงจั่งซี้ก็ห่างห่าง กรงก็ต้องสูงขึ้นคันหน้าร้อน
แล้ว
คันหน้าหนาวก็ต้อง
อืม
กรงก็ต้องเตี้ย ประมาณร้อยหกสิบหน้าหนาว หน้าร้อนร้อยเจ็ดสิบ
ครับ
แปดสิบไปเลย
แล้วกาก กากมันนี่เราใส่หลายปานใดครับ แบบว่าถังสีเรานี่
กากมันถังหนึ่ง ถังหนึ่งต่อก้อนหนึ่ง
ก้อนหนึ่งได้บ่ครับ
ถังหนึ่งต่อก้อนหนึ่ง แปลงหนึ่งมันสิมีเจ็ดก้อน ก็เจ็ดเจ็ดถัง
ครับ
เจ็ดถังแต่ละแปลง
แล้ว แล้วการปลูกนี่ การที่ว่าห้าสิบตัง ห้าสิบตัง
ห้าสิบตังคือ
ยี่สิบห้าตังเนี่ย มันได้หลายปานใดครับ ได้แปลง
ห้าสิบตังนี่คือครึ่งรถ
เครื่องรถ
รถหนึ่งมันสิประมาณ เขาแก่มาประมาณของเถ้าแก่เนาะก็ประมาณเจ็ดแปดตันมาปันกันคนละครึ่งก็สิอยู่สี่ตันจั่งซี้นะ
แปดตัน
สามตันกว่าสี่ตัน แต่ว่าเขาจะเอิ้นเป็นบาทเป็นห้าสิบไป <laughs> บาทหนึ่งคือรถหนึ่ง
ครับ
แต่ว่าห้าสิบก็คือครึ่งรถ สองพันห้าคันครึ่งรถนั่น คันรถหนึ่งห้าพัน
เอิ้นว่าสลึงหนึ่งติ
ราคาเถ้าแก่เอิ้นว่าห้าสิบตัง
ห้าสิบตัง
ห้าสิบตังครึ่งรถ สองพันห้า แต่ขี้มันสองพันห้า เชื้อก้อนละสิบบาท
ครับ
บัดนี้ก็ผ้ายางก็เอานำเถ้าแก่ก็ม้วนละร้อยห้าสิบ ถ้าไปซื้อท้องตลาดก็ร้อยสี่สิบ
อืม
คือเถ้าแก่เอามากำไรสิบบาท
อืม
แล้วก็ก้อนเห็ดก็ก้อนละสิบ ห้าสิบตังใช้หกถุง หกถุง ถุงหนึ่งมันสิมีสิบสองก้อน เจ็ดสิบสองก้อน
เจ็ดสิบสองก้อน
ห้าสิบตังเจ็ดสิบสองก้อน
ครับ แล้วเชื้อเห็ดที่ใช้นี่จักสายพันธุ์ครับ
มันก็มีหลายพันธุ์ มีสามเอ สมเจนึก สระบุรี เพชรวิหาร
ทหาร
แม่โจ้ เดี๋ยวนี้เขาปรับปรุงพันธุ์แม่โจ้ขึ้นมาใหม่
แม่โจ้
คือแม่โจ้
ครับ
ดอกหนา ดอกใหญ่
แล้วดอก แล้วดอกพวกใดที่ได้ผลผลิตดีครับ แบบว่าได้
ได้ได้ดีทุก
ปริมาณการขาย
ทุกอย่างทุกอัน
ทุกอย่าง
แต่ว่ามันสิผิดดอกใหญ่ดอกน้อย มีดอกใหญ่ดอกน้อยน้อยค่ะ อั่น สมเจนึกนี่ดอกน้อยกว่าหมู่แหน่ เพชรวิหาร สระบุรีก็ดอกใหญ่ขึ้นมาแหน่ คือจั่งถ่ายรูปไปว่างหั้นล่ะ
ครับ
ก็ อั่น สามเอก็ใหญ่ รุ่นกลางประมาณนั้น ถ้าเรา อั่น รักษาอุณหภูมิรักษาหยังได้มันก็สิดอกใหญ่ รักษาความชื้นความหยังมันนำ บ่แม่นว่าแต่สิเอาแต่ว่าพันธุ์ใหญ่ แต่พันธุ์ใหญ่คันรักษาบ่ดีก็บอกบ่ใหญ่คือกัน
อืม
ก็แล้วแต่เราสิรักษา อยู่กับผู้ดูแล ดูแลดีก็ดอกใหญ่ ดูแลบ่ดีก็ดอกน้อย บ่พอน้ำก็เหี่ยวก็หยังลงจั่งซี้นะ
แล้วการรดน้ำนี่รดจักครั้งครับ ต่อครั้ง
มื้อหนึ่งสองเทื่อ
สองเทื่อ
มื้อหนึ่งสองเทื่อ เช้าแลง
ต่อแรง
เช้าแลงนั่นล่ะรด
เราต้องรดให้มันเปียกรึรดพอ
รดเปียก
ชุ่มชุ่ม
เปียก ขนาดนี้ก็ชุ่มธรรมดา ชุ่มบ่นี่ แต่ว่านำขอบแปลงต้องเน้นขอบแปลง แล่นขอบ
อืม
ใส่นำขอบนำหยังนำ เพราะว่ารดแต่ทางนอกมันก็บ่ชุ่ม ทางขอบมันก็สิแห้ง แห้งมันก็บ่ชุ่ม มันก็บ่เกิดดี ก็สิร้อนแรงเฮ็ดให้เห็ดดอกน้อย เห็ดบานเร็ว
แล้ว
ซี้นะ
ครั้ง ครั้งหนึ่งนี่ ตอหนึ่งนี่เก็บได้ประมาณจักวันครับ แบบว่าถ้ามันออกผลผลิตประมาณ
ออกผลผลิตเริ่มมื้อเก็บตอแรก ห้ามื้อหรือสี่มื้อนี่ล่ะ ตอแรก
อืม
แล้วก็มาขึ้นตอสองก็เก็บไปอีก อาทิตย์หนึ่งนี่ล่ะ อย่าง อย่างหลาย อย่างหลาย รวมกันมันสิเป็นสิบกว่ามื้อจั่งซี้นะ คือตอแรกตอสองเก็บรวมกันแล้ว แต่ฮอดมื้อขาย เอาเงินได้เงินนั่นสิบกว่ามื้อ สิบเอ็ด สิบสองมื้อ สิบสามมื้อไปจั่งซี้นะ
อืม
ประมาณนี้ แต่ว่าคันมันดูแลดี คันเห็ดออกดี ออกโดนก็ เขาเจ้าก็ว่ายี่สิบมื้อก็ได้ถ้าได้เก็บระยะเวลาที่ได้เก็บ
อืม
แต่ว่าอยู่นี่บ่ฮอดจักเทื่อ อยู่แต่สิบมื้อ สิบสามมื้อ ก็อยากโละแล้ว เพราะว่ามันดอกน้อยดอกหยังก็
อืม ครับ
โละถิ้ม ปลูกใหม่อีกเสียเวลา ผ้ายางก็รื้อออก เฮ็ดใหม่ เฮ็ดหยัง
แล้วพวก ฮอร์โมนฮอร์หยังจั่งซี้ได้มีหยังส่วนผสมมาฉีดมาหยังบ่ครับ
ฮอร์โมนฮอร์โมนก็ทุ่งเศรษฐีเรานำท้องตลาดนี่ล่ะเป็น
มันก็สิ
เป็นน้ำเป็นผงนี่ล่ะ
ครับ
ก็บ่ได้ฉีดดอก ก็เอาใส่ตอนเราหว่านเชื้อแล้วสามมื้อก็มาหดหดแล้วก็เอากรงเสียบเสียบเสียบนั่นล่ะ ตอนนี้ล่ะคือหดฮอร์โมน หดอิหยังปุ๋ย
ตอนตัดใยนั่นบ่ครับ
นั่นล่ะ ตัดใยเขาเอิ้นว่าตัดใยนั่นล่ะ
อืม
ตัดใยขึ้นกรง มันก็สิมีพวกน้ำหมักน้ำหยัง คันเราเฮ็ดเองมันก็ทุนรายจ่ายเรา คันซื้อหลายมันก็ แนวท้องตลาดก็เป็นสารเคมีเนาะ ก็ใส่ใส่เทื่อละน้อย
ครับ
เทื่อละขวด เทื่อละเป็น เพราะว่าเป็นส่วนผสมซื่อซื่อ แต่ว่าเน้นน้ำหมักเดี๋ยวนี้ น้ำหมักเฮ็ดเอง ปุ๋ยก็สิบห้ายูเรีย ปุ๋ยข้าวเราธรรมดานี่ล่ะ ก็ห้าสิบตัง ปุ๋ยก็เก้าโลจั่งซี้นะ
เอาเลย
ยูเรีย ยูเรียสิบ่ใส่หลาย ยูเรียของ สมมุติว่าปุ๋ย อั่น สิบห้า หกโล ยูเรียสิใส่สามโล
อืม
ส่วนผสมแล้วแต่ แล้วแต่ผู้สิใช้ดอกอันนี้ แต่ว่าผู้ใช้หลายก็เกินปริมาณก็เหี่ยวก็หยัง ดอกเห็ดก็บ่ได้ก็เหี่ยวไป สารเคมีก็ใส่ปุ๋ยคอกเรานำ
ปุ๋ยคอกนี่ประมาณจักถุงครับ หมักฝุ่นนี่เรานี่
ปุ๋ยคอกห้าสิบตัง ประมาณแปดถุง
แปดถุง
เจ็ดถุงแปดถุงนี่ล่ะ อยู่ย่านนี้ล่ะ
ปุ๋ยคอก กากน้ำตาล
กากน้ำตาล
พวกทุ่งเศรษฐี พวก
ปุ๋ย ปุ๋ยนำท้องตลาดนี่ล่ะ
อืม
ใส่ก็ได้
ได้ใส่ไบโอคิงไบหยังบ่ครับ
บ่ได้ใส่ อยู่นี่บ่ได้ใส่
บ่ได้ใส่
อยู่นี่บ่ได้ใส่ไบโอคิงอิหยังก็บ่ได้ใส่ มีใส่อยู่แต่ อั่น สารเพิ่มประสิทธิภาพแหมของ อั่น ที่ว่า ช่วยให้ปุ๋ยไปใส่ ไปให้เห็ดดูดซึมได้ง่ายจั่งซี้นะ ของพวกสารนั่น พวกของ อั่น นี่ล่ะ
กันดอกบานบ่รึจั่งใดครับ
บ่ มันเป็น อั่น เพิ่มประสิทธิภาพคือจั่งเราแบบว่า ผสมในปุ๋ยแล้วหว่านจั่งซี้นะ หว่านก่อนเราสิหว่านเชื้อมันสิมีประสิทธิภาพว่าช่วยดึงปุ๋ยไปให้ดอกเห็ดได้ดีกว่าเราสิบ่ใส่จั่งซี้นะ
โอ้ครับ อืม
แต่ว่าเป็นความอิหยังแบบความนิยมของคน
อืม
<laughs> ผู้ใดบ่ใส่ก็ได้อยู่ แต่ว่าเป็นความนิยม <laughs> อยากลองหั้นนะคันใส่กับบ่ใส่อันใดมันดีจั่งซี้
ครับ ครับ
ก็คล้ายคล้ายกับข้าว คันเราใส่เราก็ มันก็เขียวงามเร็ว
ครับ
คันบ่ใส่มันก็นานดูดปุ๋ยมันก็นานงามจั่งซี้นะ เพราะว่าตัวนี้มันก็ช่วยว่าช่วยได้ แต่ว่าเป็นความเชื่อของแต่ละบุคคล <laughs> บ่ได้ใช้ทั่วไป บางคนก็ใช้บางคนก็บ่ได้ใช้จั่งซี้นะ
เก็บเวลาใดครับ
เช้าแลง เช้าแลง
เอ่อ เก็บเห็ดยามใด แล้วก็ผู้ใดเป็นผู้ อั่น มารับเห็ดหรือแม่เอาไปขายเองครับ
อั่น มีนายทุน นายทุนนั่นล่ะมารับ พวกเพิ่นมาลงทุนให้ บัดยามมื้อเช้าเพิ่นก็มารับ เจ็ดโมง เจ็ดโมงฮอดแปดโมงนี่ล่ะเพิ่นสิมารับช่วงเช้า ช่วงแลงก็ห้าโมงแลงถึงสองทุ่มนั่นล่ะ เวลา
เพิ่น เพิ่นให้เป็น เป็นจั่งใดครับราคาแม่
ราคากิโลละ ยามมื้อเช้า แต่ก่อนก่อน แต่ก่อนก่อนที่มันก็สิสี่สิบสอง ยามมื้อแลงสี่สิบเจ็ด ก่อนนี้เดะนี่ แต่ว่าช่วงนี้มันสี่สิบยามมื้อเช้า ยามมื้อแลงสี่สิบสาม สี่สิบสี่นี่ล่ะ อยู่นี่ล่ะ ย่านนี้ล่ะ
อันนี้เป็นราคา ราคาส่ง
ราคาราคาส่งส่งให้พ่อค้า
ครับ แล้วช่วงที่ราคาดีที่สุดคือช่วงใดครับแม่
คนกลาง ราคาดีมันก็อยู่กับ อั่น จำนวนคนปลูกหลายปลูกน้อยหั้นนะคันราคา
อ๋อ ครับ
อั่น คนปลูกหลายคู่แข่งหลายก็ราคาเห็ดก็ลด
คู่แข่งหลาย
คันช่วง อั่น บ่มีคนปลูกหลายช่วงนั้นก็ราคาก็สิเขยิบขึ้นมาถึงห้าสิบ
ครับ
ห้าสิบเช้าห้าสิบแลงจั่งซี้นะ แต่ว่าแต่ปลูกมาก็ได้ บ่ทันได้นำเพิ่นดอก <laughs> ช่วงนั้นมันก็เอาบ่ทันเนาะ ก็ยากยากเกี่ยวข้าวเกี่ยวหยังนี่ล่ะ
แล้วปัญหาที่แม่พบนี่มี มีหยังบ่ครับปัญหาในการปลูกเห็ด
ปัญหาปลูกเห็ด ปัญหา ปัญหาบ่มี แต่ว่าคันตอนนี้ยังบ่มีแล้ว ตอนนี้
<chuckles>
<laughs> ปัญหายังบ่มี
ครับ ถ้าฝนตกแล้วน้ำท่วมนี่ก็อาจจะมีปัญหาเนาะ
ช่วงนี้บ่มีปัญหา แต่หน้าฝนมีปัญหา ต้องเฮ็ดหม้องโนนโนนสูงสูง
ครับ
สูงสูงในไร่นาก็ให้มันสูงสูงไว้
อืม ครับ
ตอนหน้าหนาวนี่บ่ค่อยมีปัญหา มีแต่อันนี้หน้าหนาวเห็ดออกดีเดะ มันงาม ดอกงาม ดอกใหญ่ หน้านี้
ครับ
หน้าฝนว่างหั้นก็ปัญหาก็น้ำนั่นแหล้วไหลเข้าแปลง <laughs> ก็เหี่ยวก็ตาย หน้าฝน หน้าแล้งก็มันร้อนแหน่ ก็คัน อั่น เฮ็ดบ่ดีเฮ็ดบ่ได้ก็บ่ได้ผลผลิตปานใด หน้าร้อนก็ดาย มันสิได้หน้านี้ล่ะ หน้าสิเกี่ยวข้าวไปหามกรากุมภาไปนี่ล่ะได้เห็ด แต่คันเย็นหลายก็ข้อยว่าบ่เกิด ข้อยว่าอุณหภูมิบ่ได้ คันมันเย็นแรง ต้องอบอุ่น ระยะนี้ล่ะดี ระยะ
ครับ
หน้าเกี่ยวข้าวนี่ ตุลา พฤศจิกาไป
มีการวัด
ธันวา
อั่น อุณหภูมิอิหยังบ่ครับ
บ่ได้วัด แต่ว่ากำหนดว่ามันประมาณสามสิบ สามสิบห้าองศาขึ้นไปจั่งซี้นะ
อืม
สามสิบ สามสิบห้าก็โอเคแล้ว
รายได้แต่ละงวดนี่ก็ถือว่าได้หลายปานใดครับ
รายได้ก็แล้วแต่งวดได้งวดบ่ งวดใดมันได้หลายก็เจ็ดแปดพัน
อื เจ็ดแปดพันนี่คือ
เจ็ดแปดพันหักทุนแล้วหักทุนออกแล้วเป็นกำไรบ่
คือ คือบ่ทันถึงเดือนแม่นบ่ครับ จักประมาณสิบกว่ามื้อบ่ครับ
ยี่สิบมื้อรวมทั้งมื้อเหยียบขี้มันฮอดมื้อขายได้เงิน
อืม
ยี่สิบกว่ามื้อ ยี่สิบมื้อนี่ล่ะประมาณนี้ จ้า
คันเปรียบเทียบกับเฮ็ดนานี่ เห็ดฟางนี่จั่งใดครับ
ก็ดี ดีคนละอย่าง
คนละอย่าง
ดีคนละอย่าง เฮ็ดก็ได้ไว
อืม
แต่ว่าคันขาดทุน คันยามมัน บ่ได้ก็ขาดทุนเร็วคือกัน <laughs> คันยามบ่ได้ก็ขาดทุนเร็วอยู่แหละ แต่ว่าได้ก็ ก็ขาดทุนก็บ่ บ่ถือว่าขาด ก็ว่าได้อยู่ ก็ได้ดีกว่าเราไปหารับจ้างจั่งซี้นะ
อยู่โตเนาะ
อยู่ เดือนหนึ่งก็ตกเจ็ดแปดพันจั่งซี้ก็เอา
อืม
คันไปรับจ้างก็เงินบ่เหลือ <laughs> ซื้อกินแหน่แม่นค่ะ
คุณคุณแม่แม่โก้นะครับที่ให้ความรู้เกี่ยวกับการปลูกเห็ดฟางกองเตี้ยในมื้อนี้นะครับ ได้ความรู้ทั้งทั้งเป็นราคาทั้งวิธีการขั้นตอนการต่างๆของการปลูกเห็ดฟางนะครับ คันบ่มาเห็นด้วยตาก็บ่รู้นะครับว่าเห็ดฟางกองเตี้ยเป็นจั่งใดครับก็เคยคิดแต่เคยซื้อแต่นำตลาดนะครับ ว่านี่ล่ะเห็ดฟางแต่บ่รู้ว่าการกว่าจะได้มาที่เห็ดฟางนี่มันมันก็ลำบากพอสมควรนะครับกว่าจะได้มาคันเฮ็ดบ่ถูกวิธีก็บ่ได้เห็ดฟางก็ขาดทุนคือแม่โก้ว่าล่ะครับก็ได้หาเงินใช้หนี้เถ้าแก่นายทุนอยู่นั่นล่ะครับปลูกไปเรื่อยๆจนกว่าสิได้กำไรได้ทุนให้เขาเจ้าล่ะครับก็ขอขอบคุณหลายๆครับ
ขอบคุณครับ สำหรับวันนี้นะครับ พวกเราก็ได้มาลงพื้นที่ในการปลูกเห็ดฟางกองเตี้ยแล้วนะครับ พวกเราก็ได้เห็ดมาเยอะเลยนะครับ
ครับก่อนจะกลับนะครับ เราก็ได้เห็ดติดไม้ติดมือกลับบ้านนะครับ กลับห้องไปทำแกงกินป่นกินนะครับ <laughs> แล้วเราก็จะกลับแล้วนะครับ
นี่เลยครับ
ดอกกันเริ่มเลย